สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมมิก กับการจัดอันดับตัวละครใน Attack on Titan ใน Attack on Titan มีตัวละครที่น่าสนใจมากมายซะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตที่จะจัดอันดับในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งในการจัดอันดับครั้งนี้ อาจมีการสปอยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ในการจัดอันดับครั้งนี้จะเป็นยังไง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สิบ เบอร์ทูธ ฮูเวอร์ คงจะพลาดคนนี้ไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะคนคนนี้เขาเป็นไททันขนาดมหึมา หรือไททัน หกสิบ เมตร ที่ได้โผล่ออกมาพังกำแพงเขตชิกันชิน่าในวอร์มาเรีย ซึ่งผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ว่ากำแพงเนี่ยมีอยู่ สาม ชั้นนะครับ นอกสุดคือวอร์มาเรีย ชั้นกลางคือวอร์โรเซ่ และในสุดคือวอร์ซีนา ส่วนเขตชิกันชิน่าจะอยู่ด้านนอกกำแพงมาเรียที่เป็นติ่งๆตรงนี้นะครับ เก้า ไลเนอร์บาว เหมือนเดิมครับ คนนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน เพราะคนนี้เขาเป็นไททันเกาะที่พังกำแพงที่เชื่อมระหว่างเขตชิกันจีน่ากับวอร์มาเรีย ให้พวกไททันเข้ามากินคนได้ในวอร์มาเรีย แปด ฮันจิโซเอ คนคนนี้นะครับ เขาเป็นทหารในหน่วยของรีวาย โดยที่ฮันจินั้นเป็นคนที่ชอบทดลองกับพวกไททันครับ รวมถึงยังเคยทดลองกับเอเลนมาแล้ว แล้วก็ยังไม่กลัวพวกไททันด้วยครับ ชอบเข้าหามากกว่าหนี ต่างจากคนอื่นนะครับ เจ็ด เออร์วิน สมิธ คนคนนี้นะครับ ขาดไม่ได้เลยจริงๆครับ เพราะเขาเป็นถึงผบ.ทีมสำรวจ เขานะครับ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด วางแผนขบวนรบต่างๆ รวมถึงแผนในการต่อสู้กับไททันต่างๆด้วยนะครับ หก คริสตาหรือฮิสตอเรียเลส คริสตานั้นเขาเป็นถึงคนในตระกูลของราชาของเรื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องโยงไปไหนด้วยนะครับ ผมกลัวช่องผมอยู่ไม่ถึง หนึ่งพัน ซับ ห้า แอนนี่ เลออนฮาร์ต คนคนนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้นะครับ เพราะคนคนนี้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นคู่ปรับของมิคาสะแอคเคอร์แมนเลยก็ว่าได้ เพราะการต่อสู้ของเธอนั้นเหนือกว่าทหารคนไหนๆ เอาง่ายๆนะครับ สามารถโค่นไลเนอร์ที่หนักกว่าตัวเองสามเท่าได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ขาดไม่ได้นะครับของแอนนี่ คือเธอนั้นนะครับ เป็นไททันหญิงที่โผล่ออกมาตอนที่เอเลนกับหน่วยของเขานั้นออกไปทำภารกิจข้างนอกกำแพงนั่นเองครับ สี่ อาร์มิน อัลเลโต เด็กหนุ่มที่มีความฝันอยากจะออกไปนอกกำแพง แต่ฝันก็ต้องดับสลายลงเพราะพวกไททัน อาร์มินนะครับ เขาเป็นถึงหัวกะทิของหน่วยฝึกหัดทหารรุ่นที่หนึ่งร้อยสี่เลย เพราะเขานั้นฉลาดในการวางแผน แล้วก็เป็นถึงเพื่อนสนิทของเอเลนกับมิคาสะด้วยนะครับ สาม ลีวาย แอคเคอร์แมน คนคนนี้นะครับ เป็นผู้ชายในสายตาของผู้หญิงหลายๆคนเลยก็ว่าได้ครับ เพราะลีวายเป็นหัวหน้าหน่วยที่เอเลนอยู่ คนนี้นะครับ เขาอาศัยอยู่ในเมืองใต้ดินนะครับ จนได้รับการเสนอให้เข้ามาเป็นทหารจากเออร์วิน สมิธ ความสามารถของลีวายไม่ต้องพูดให้มากหรอกครับ แค่เขาคนเดียวก็เท่ากับทหารร้อยคนแล้ว สอง มิคาสะ อัคเคอร์แมน คนนี้นะครับ เป็นคนที่ผมเรียกได้ว่าเป็นคนที่ชอบที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะความสวยของเธอ ความเก่งของเธอ แล้วก็ความรักของเธอที่มีให้กับครอบครัวด้วยนะครับ มิคาสะนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของทหารรุ่นที่หนึ่งร้อยสี่เลยนะครับ แล้วสุดท้ายก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ เอเลน เยเกอร์ เอเลนนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าเขาเป็นตัวเอกของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เอเลนนั้นเป็นคนที่มีพลังราชาไททันอยู่ในตัว เพราะเขาโดนพ่อของเขาฉีดยาให้เป็นไททันตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าพ่อของเอเลนหายไปไหน คงกลายเป็นขี้ของเอเลนแล้วครับ <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ สิบ ตัวละครหลักในอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Attack on Titan นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนุกกันก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย